ครับวันนี้วันที่10พฤศจิกายนนะครับ มาตัดพันธุ์ตองหนึ่งนะครับ เพื่อขยาย เอาเดี๋ยวสอบถามคนงานจังหน่อยนะครับ ลักษณะของพันธุ์อ้อย พันธุ์ตองหนึ่งเนี่ยนะครับ เปรียบเทียบกับ พันธุ์ขอนแก่น3นะครับที่ปลูกไปแล้วนะเป็นอะไร ลักษณะพันธุ์หนากว่า
หนากว่า
หนากว่าแม่นบ่
ค่ะหนากว่าค่ะ
หนากว่าแต่กอดีกว่านะครับ แต่น้ำหนักนี่ยังสู่
น้ำหนัก
น้ำหนักนี่สู่ขอนแก่น3บ่ได้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าอ้อยแปลงนี่นะเป็นอ้อยเดือน3นะครับ อ้อยเดือน3เป็นอ้อย8 เดือนยังไม่ทันครบนะครับ ตัดไปขยายพันธุ์ นะครับก็สูง ยาวอยู่นะครับ ลำบ่ใหญ่เนาะ
ค่ะลำบ่ใหญ่
ก็ลองขยายเบิ้งนะครับเพราะว่า เป็นพันธุ์ที่มาทดสอบใหม่ นะครับขยายใหม่ตัวใดเป็นลูกเป็นหยังก็ตัดทิ้ง ตัวนี้เป็นพันธุ์ ตองหนึ่งนะครับ หลังจากปลูกขอนแก่น3แล้วก็จะมาปลูกตองหนึ่งเนี่ยนะครับ มันล่มทำนี่แหละเพราะว่าที่นี่มันเป็น ไอ หัวแปลงเนาะแล้วก็ล่มมันผ่านนะครับ คนงาน จะบอกค่อยมีนะครับเพอกำลังติดเกี่ยวเขา ใน4-5 คนนะครับ สุพรรณตองหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะปลูกขยายพื้นที่ประมาณ60 ไร่นะครับ ตอนเอามาเนี่ยนักดีนะครับแต่ตอนนี้ก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง อายุยังบ่ทันครบหรือไหนๆเนี่ยนะครับต้องเบิ่งกันต่อไป ครับวันที่10พฤศจิกายน ครับมาปลูกอ้อย พันธุ์ตองหนึ่งนะครับ นักบ่ซอยบ่อย แต่บ่ซ้ำขอนแก่นแม่นบ่ ตัวหัวร่องจากสันได้หน่อยนะครับ หัวร่องจากสันได้หน่อย เงาอยู่บ่ นะครับพันธุ์ตองหนึ่งนะครับนักบ่โจ้ นักอยู่บ่ อยากกี่ตัวเด้ นักกับนักบ่นักกับว่าบ่นัก จะสั่นกว่าขอนแก่น3นะครับอ้อยขอนแก่น3เป็นอ้อย โคปยุนะครับอ้อยปลายฝน ตัวนี้เป็นอ้อย8 เดือนนะครับ8 เดือนพอดีเลย นะครับกระย่าวอยู่นะครับ เวลาถึงเครื่องปลูกนะ ก็จะปลูกแปลงเนี่ยเลยนะครับ ก็เลยมาขึ้นแล้วก็ปลูกเลยบ่ต้องขนย้ายนะครับ หนักบ่ พันตอกหนึ่งนะ หนักอยู่แม่นวะ หัวร่องสั่นนะครับ แต่ข้างในก็ยาวอยู่ โอ่งมัดใส่กันเลยบ่ ใส่ว่าบ่หนัก อ้อยแปลงนี่ปลูก ปลายกุมภานะครับ ปลายกุมภามา ต้นมีนานะครับ ประมาณวันที่4 มีนาปลูกเสร็จนะครับ ขณะอายุก็ครบ8 เดือน 8 เดือนพอดีปลูกนะครับ ตาดี แต่ว่าบ่หนัก
มันที่หาแล้วมันเข้าอ่ะดิ
<laughs> แม่นมันลำใหญ่บ่ซอยโบย
ลำใหญ่ครับ
ช่วงลำใหญ่ช่วงลำน้อยเนาะ ไปกลับได้บ่เอาไปกลับได้ก็พอ มันยาวเนาะอ้อยมันยาวเนาะ ไปเดี๋ยวสัมภาษณ์ซอยโบยนะครับซอยโบยเนี่ยคือเป็นผู้ดูแลแปลงให้นะครับ ไอ้ตัวนี้นะเป็น อ้อยปลูกสอบเนาะซอยโบยเนาะขอนแก่น3นะครับ ตามคลิปเก่าๆนะครับคลิปเริ่มแรกนะ นี่ขอนแก่น3นะครับปลูก ซ่อมนะครับ เป็นอ้อยตอซีนะครับปลูกซ่อม ก็ถือว่าโอเคเนาะซอยโบยเนาะ ก็ซ้ำกันกับไอ้ อันพันตองหนึ่งที่ปลูกก็ซ้ำปลูกพร้อมกันเนาะพอปลูกตองหนึ่งแล้วก็เขามาปลูกตัวนี้ ครับ ตัวนี้ก็โอเคเลย นะครับ นี่คืออ้อยปลูกซ่อมนะครับ ปลูกซ่อม เป็นอ้อยยอดไปเลยแล้วเนาะ ก็ถือว่าได้ผลนะครับ มีการ ต้องปลูกซ่อมกับเฮ็ดตามวิธีการเนี่ยนะครับ โอเคเลย ตัวนี้เป็นอ้อยตอซีนะครับเตี้ยๆเนี่ย เตี้ยๆนี่เป็นอ้อยตอซีนะครับ ตัวนี้ก็ได้สอบนะครับ ครับขึ้นเต็มแล้วกับปลูก โอ้หนักบ่เฮ้ยหนักโอ้หนักหนักอยู่ปุ่นน่ะล่อจนลอย ปานว่าอ้อยบ่หนักปุ่นน่ะ นะครับ ล่อหนาจนลอยนะ ปลูกตาม แนวมีความหมายนะครับ สบายปลูกจังไดก็ได้ ปลูกช่วงใดก็ได้ครับพอมีแล้ว เฮ็ดแนวไว้แล้วนะครับ คือพันธุ์ตองเลยนะครับปลูกแล้ว ตัวนี้มาเบิ่งต่อ อ้อยปลูกซ่อมนะครับ ขอนแก่น3ปลูกซ่อม